สวัสดีครับกราบสวัสดีกันอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุมสุขคนมื้อนี้อยู่กับช่องบุญยสิทธิ์ครับรีวิววังน้ำเขียวพาเที่ยวพาชิมกันอีกแล้วบรรยากาศร้านอาหารอีกหนึ่งร้านจากวังน้ำเขียวว่าอาฉีเสียงหล่อครับพ่อแม่พี่น้องอาฉีเสียงหล่อเพื่อนที่เป็นตลกอะครับเพื่อนมาเปิดร้านอยู่วังน้ำเขียวร้านเพื่อนมีเมนูเด็ดนะครับกับอันแรกตัวนี้ลาบทอด เบิงครับผ่านขบวนการทำครับหมักหมูไปให้ได้รสชาติลาบเสร็จแล้วครับพี่น้องนำครับ ลาบตัวนี้ไปปั้นลงกระทะทอด เสร็จแล้วกลับพอมันเหลืองๆกลับไปกลับมาตักขึ้นมา เบิ่งเพิ่นสิได้หน้าตาเป็นลาบทอดแบบนี้ และนี่อีกหนึ่ง signature ทางร้านครัวอาฉีครับพ่อพี่น้องนะครับ ก็เป็นหน้าตาครับ ลาบทอดพ่อพี่น้อง เป็นแบบนี้ครับ เพิ่นใช่ครับน้ำมันใหม่ๆครับเหลืองๆสวยๆทอดออกมา แล้วก็ลาบสิมีตัวความเหลืองแบบนี้ครับพ่อพี่น้องมาครับ ชิมก่อนเลยครับ ลาบทอดจากครัวอาฉี เสียงหล่อวังน้ำเขียวครับเข้าปากครับพ่อพี่น้อง อืมหอม เครื่องแบบว่าสมุนไพรต่างๆ นานาครับ เป็นลาบอะครับ อืมอืมเป็นอย่างนี้ครับกระเทียม เครื่องเคียงครับ พริกขี้หนูแบบนี้ครับ อืมมาไว้สำหรับว่า แก้เลี่ยนกลิ่นแบบว่า ตัดกันขนาดในความครับ แตงกวา อืม รสชาติลาบครับ มีความแบบว่า เปรี้ยวเค็มพอดี นัวมาก หอมข้าวคั่ว หอมตะไคร้หอม ความเป็นสมุนไพรลาบ สุดๆพริกแห้งแบบนี้เพิ่นก็ใส่ทอดมาให้นำเลยครับนี่ผมจะให้เบิ่งครับ พริกทอด <laughs> พริกทอดครับพริกอันนี้ตะไคร้ทอดนี่เป็นแบบนี้นะครับเราจะมาครับกินคู่กัน มันเป็นอย่างนี้เข้ากัน อืม อืม อืมพริก อืม หอม หอมพริก หอมตะไคร้ หอมใบมะกรูด หอมเครื่องลาบมากๆเลยครับ อีกหนึ่งเมนูเด็ด นี่นะครับ อีกหนึ่งเมนูต้มแซ่บกระดูกอ่อนหมูครับ นี่ ชิมครับพี่น้อง อืม หอมมากๆ หอมเครื่องสมุนไพรครับ อืม เนี่ย มีความนุ่มมากละมุน หัวข่าครับมีกลิ่นของหัวข่าไปน้ำมีความหอมหัวข่าและสมุนไพรน้ำนี่ น้ำ อืม เปรี้ยวบ่หลาย เค็มบ่หลาย นัวๆครับกำลังดีเลยครับพี่น้องโรยมาผักชีใบเลื่อย ผักโรยหน้าต่างๆครับ ตรงกลางนี่เพิ่นใส่เป็นความร้อนมาเป็นถ่านเป็นหยังมาเพื่อให้ เนื้อหมูหม้อนี้ร้อนอยู่ตลอด แบบนี้ อืม เนื้อมันนิ่ม กระดูกเปื่อย กรุบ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  ดีมาก อีกหนึ่งเมนูเด็ด และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูสุดท้ายที่ผมสั่งมานะครับ เป็นครับ อ่า คอน้ำตกหมูครับ เป็นคอหมูย่าง เอามาเฮ็ดน้ำตกหมูแบบนี้ครับ เบิ่งครับ เนื้อสีสันของเพิ่นครับ อืม กลิ่นหอมครับ จิ้ม อืม บ่เปรี้ยวไป บ่เค็มหลาย รสชาติกำลังดี เนื้อที่ตัวหมูมีความเด้ง ดึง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  ดีมาก อ่า เพิ่นเอาเนื้อตัวนี้ไปย่างแล้วก็มาเฮ็ดน้ำตก ออกมานี่ เท็กเจอร์ดีมากๆ บ่แห้งไปครับ มีความชุ่มฉ่ำครับ อีกหนึ่งเมนูแซ่บๆครับ นี่แหละครับ จากช่องบุญญสิทธิ์ครับ ฝากอีกหนึ่งเมนูสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากทานอาหารแบบนี้ฟิวชั่นแบบนี้นะครับ ที่มาพักวังน้ำเขียว หรือพักรีสอร์ทต่างๆ นานา สั่งผ่านบุญญสิทธิ์ได้นะครับ รับหิ้ว ร้านอาฉีเปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึง สี่ทุ่มครับ ใครที่ไม่สะดวกมาร้าน สั่งช่องบุญญสิทธิ์รับหิ้ว Delivery วังน้ำเขียวได้เลยนะครับ หรือใครที่สะดวกนั่งกินชมวิวบรรยากาศอาหารอร่อยๆณครัวอาฉีได้นะครับ ฝากไว้กับช่องบุญญสิทธิ์ครับ